ในภาษาญี่ปุ่นมีสำนวนและรูปประโยคต่างๆ การทำให้ได้รูปประโยคต่างๆ สามารถทำได้ด้วยการนำคำกริยาไปผัน การผันกริยาสามารถบอกสภาพหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ทำให้ได้ประโยคหลากหลาย เช่น ฉันกิน ฉันจะกิน ฉันกำลังกิน ฉันกินแล้ว ฉันไม่กิน คำกริยาในภาษาญี่ปุ่นสามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่มีการผันกริยาเหมือนกัน จะจับมาไว้ในกลุ่มเดียวกัน เราสามารถผันกริยาเป็นรูปพจนานุกรม รูปเทะ รูปใน รูปเซรุ รูปเรรุ ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยทยอยทำออกมาทีละชุดค่ะ คำกริยารูปพจนานุกรม เสียงท้ายของกริยาชุดนี้จะออกเสียงแถวอุ เช่น
く、す、つ、ぬ、ふ、む、ゆ、る。
รูปแบบนี้ใช้ในการค้นหาความหมายในพจนานุกรมนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประโยคที่ใช้คุยกับเพื่อน หรือคนใกล้ชิด เป็นประโยคที่ไม่เป็นทางการ เช่น ทาเบรุ กินไหม ค่ะ มาลองดูกริยากลุ่มแรกเลยนะคะ
会う、会う。
พบ พบ หรือ เจอ เจอ meet meet
ある、ある。
มี มี อยู่ อยู่ ใช้กับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ have has
言う、伝える、言う、伝える。
บอก พูด เล่า บอก พูด เล่า tell
行く、行く。
ไป ไป go go
急ぐ、急ぐ。
รีบเร่ง รีบเร่ง hurry up hurry up
置く、置く。
วางไว้ วางไว้ put put
押す、押す。
กด กด Press press หรือ push push
泳ぐ、泳ぐ。
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ swim swim
買う、買う。
ซื้อ ซื้อ buy buy
帰る、帰る。
กลับบ้าน กลับบ้าน go home go home
書く、書く。
เขียน เขียน write write
かぶる、かぶる。
สวม สวม เช่นสวมหมวก put on put on หรือ wear wear
消す、消す。
ปิดไฟ ปิดไฟ turn off turn off
タバコを吸う、タバコを吸う。
สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ smoke smoke
立つ、立ち上がる、立つ、立ち上がる。
ยืนขึ้น ยืนขึ้น stand up stand up
着く、到着する、着く、到着する。
มาถึง มาถึง arrive arrive
作る、作る。
ทำ ผลิต สร้าง ทำ ผลิต สร้าง make make
写真を撮る、写真を撮る。
ถ่ายรูป ถ่ายรูป take a picture take a picture
脱ぐ、脱ぐ。
ถอด ถอด เช่นถอดเสื้อผ้า take off take off
飲む、飲む。
ดื่ม ดื่ม drink drink
入る、入る。
เข้าไป เข้าไป enter enter
話す、話す。
พูด คุย พูด คุย talk talk ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองนะคะ
開ける、開ける。
เปิด เปิด เช่น เปิดประตู เปิดหน้าต่าง open open door or window door or window
あげる、あげる。
ให้ ให้ give give
いる、いる。
มี you มี you ใช้กับสิ่งมีชีวิตนะคะ be present be present or exist exist
寝る、寝る。
นอน นอน sleep sleep
入れる、入れる。
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป put in put in
起きる、起きる。
ตื่นนอน ตื่นนอน get up get up
教える、教える。
สอน บอก สอน บอก teach teach
腰掛ける、腰掛ける。
นั่ง นั่ง เป็นภาษาสุภาพนะคะ have a seat have a seat
食べる、食べる。
กิน กิน Eat eat
つける、つける。
ใช้กับทีวีหรือไฟนะคะ ปิด ปิด Turn on turn on
できる、できる。
สามารถ สามารถ Be able be able
車を止める、車を止める。
จอด หยุด ใช้กับรถนะคะ จอด หยุด Stop stop
見せる、見せる。
ให้ดู ให้ดู Show show
見る、見る。
มอง ดู มอง ดู See watch see watch ต่อไปเป็นกลุ่มที่สามนะคะ
来る、来る。
มา มา come come
する、する。
ทำ ทำ Do do
結婚する、結婚する。
แต่งงาน แต่งงาน Get married get married
旅行する、旅行する。
ท่องเที่ยว ท่องเที่ยว Travel travel
招待する、招待する。
เชิญชวน เชิญชวน Invite invite ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
バイバイ、またね。